พระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีใครเป็นต้นแบบแรกของพระอาจารย์ครับ
อืม ถ้าเราไปถามทะเลว่าน้ำท่านมาจากไหน ทะเลมันจะไม่บอกเราว่ามันมาจาก มันจะไม่บอกว่ามันมาจากเจ้าพระยาหรือปิงหรือวังแค่สาขาใดสาขาหนึ่ง ทะเลเป็นผลรวมของน้ำทุกสายที่ไหลมารวม เราก็เหมือนกัน เราก็เป็นผลรวมของครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่ก็พอระบุให้เห็นเป็นตัวอย่างได้ ตอนเป็นเณรน้อยอยู่เชียงรายเนี่ยอ่านท่านพุทธทาสเยอะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะเป็นพระนักเขียนแบบท่านพุทธทาส ต่อมาพอได้อ่านงานของหลวงพ่อประยุทธ์ <coughs> ก็ตั้งเป้าว่า ถ้าจะเผยแผ่แบบหลวงพ่อประยุทธ์ต้องได้เปรียญเก้า เอารูปหลวงพ่อประยุทธ์ติดฝาเลย แล้วบอกตัวเองว่าถ้าไม่ได้เก้านะไม่เลิก ไม่มองเรื่องอื่นเลยมองอย่างเดียวว่าต้องได้เปรียญเก้าเหมือนท่าน เอาพจนานุกรมของท่านนะ นะไปซื้อมาแล้วก็ถือแล้วก็ถ่ายรูปอย่างนี้ เพราะมีความฝันอยากเป็นพระนักวิชาการเหมือนท่าน แต่เราก็ไปศึกษาประวัติท่านมาที่ท่านเก่งเพราะท่านมีจุดแข็งท่านต้องเป็นเปรียญเก้า แล้วท่านเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง อ่าของเจ้าคุณประยุทธ์เราได้มาสองอย่างหนึ่งต้องเป็นเปรียญเก้าสองภาษาอังกฤษท่านเรียนด้วยตัวเอง บอกตัวเองว่าถ้าท่านทำได้เราก็ทำได้แล้วลุยตามท่านทุกอย่างเลยจนได้เปรียญเก้ามา พอจบปุ๊บก็ไปกราบฝากตัวท่าน ที่วัดยาน ท่านท่านเอ็นดูมาก ท่านให้เข้าไปนั่งคุยในห้องเลยท่านนั่งบนเตียง เรานั่งหน้าเตียงนั่นเป็นการรับแขกครั้งเดียวของท่าน คือรับอยู่บนเตียง เรามาคิดดูแสดงว่าท่านเอ็นดูเรา นั่นแหละท่านเป็นคนดลใจที่สำคัญมากๆเพื่อว่าอยากเป็นพระนักเขียนเหมือนท่านพุทธทาส อยากทำงานวิชาการเหมือนท่านประยุทธ์ แล้วที่หนีจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าฟังหลวงพ่อชาก่อนนอนทุกคืน มีความฝันมาต่อว่าถ้าสร้างวัดฉันจะสร้างวัดป่า แต่ในแบบของฉันนะ อ่าไม่เหมือนหลวงพ่อชาหรอกแต่เราจะทำเพื่อเพื่อคนรุ่นใหม่ เป็นวัดป่าเพื่อคนรุ่นใหม่ จากนั้นเราก็เลยเกิดไร่เชิญตะวันขึ้นมา ก็เพราะว่าไปฟังหลวงพ่อชาตอนนั้นเรียนโทเกือบไม่จบแล้ว มันจะเอานิพพานไหม
ผมมาเรียนปตรีผมมอง
พอพอเรียนปตรีเรียนปตรีสองเทอม
ใช่ นั่งเรียนอยู่
แล้วมันจะมันจะสอบปริญญาแปด เอ๊ะเราคิดว่ามันก็จะก้าวอยู่แล้วเว้ย เราหักดิบมาเรียนปตรีตอนนั้นจะทิ้งจะทิ้งบาลี
เลยผมมอง
ไปอยู่วัดศรีไปเรียนไปเรียนปตรีน่ะ ทีนี้พอมันจะสอบปริญญาแปด งานนี้มันต้องหักดิบนะ คือถ้าเราเอาปริญญาตรีเราก็ไม่ได้แปดเก้าใช่ไหมแต่ถ้าเราได้แปดเก้าเราต่อโทเลย ไปเรียนสองเทอมเลิก ทิ้งปริญญาดูหนังสือสอบบาลีเอ้ามันได้ปริญญาแปดขึ้นมาปีนั้น ทิ้งเลยปตรีไม่เอาแล้ว <coughs> อยู่วัดเบญจ สอบจนได้เปรียญเก้า พอได้เก้าปุ๊บ <coughs> ไปเข้าปอโทอ่ะพอรับปริญญาไอ้เพื่อนที่เคยเรียนปตรีด้วยกันมันเพิ่งรับ ปตรีเราได้ปโทแล้ว เพื่อนมันเดือดร้อนมากเลย นี่เห็นไหม <coughs> เนี่ย เพราะฉะนั้นก็หักดิบเลย นะ อีกท่านหนึ่งก็ ทะไลลามะอ่านหนังสือท่านเยอะ แล้วสนใจเสมอว่าทำไมฝรั่งศรัทธาท่าน เราก็ถอดบทเรียนท่านโอ้คำคำสอนท่านทันสมัย ทำไมคำสอนท่านทันสมัย เพราะว่าท่านเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านเดินทางทั่วโลก สามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านไปเรียนกับท่านปีละห้าวัน พร้อมคนไทยปีละร้อยคน ให้คุณวุฒิเป็นคนบริหารจัดการ จนท่านรักเหมือนลูกเลยล่ะทุกวันนะ เนี่ยอีกท่านหนึ่งก็ท่านติชนันฮัน ตอนอายุสิบเจ็ดได้อ่านหนังสือท่านนั้นฮัน เรื่องปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ อ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็รู้สึกโอ้โห ทำไมภาษาท่านเพราะเหลือเกินปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ตั้งเป้าว่าฉันจะต้องเขียนหนังสือให้ได้แบบพระรูปนี้แหละ อย่างน้อยก็หนึ่งเล่ม ฉะนั้นก็เลยเขียน ชุดงานชุดธรรมะติดปีกออกมาใช้ภาษาสละสลวย ไม่ใช่ภาษาพระนะอาจารย์ชอ งานชุดนั้นปล่อยมาสี่เล่ม แล้วมีเล่มหนึ่งเขียนสไตล์ปาฏิหาริย์ของการตื่นอยู่เสมอเลยคือเขียนเป็นจดหมาย นั่นก็คือธรรมะหลับสบาย ซึ่งทุกวันนี้แปลไปแล้วหกภาษา มีขายอยู่ใน อเมซอน ดอท คอม นะ ท่านไปดูเถอะ <coughs> และสิบเจ็ดปีต่อมาเราก็ได้ไปอยู่กับท่านติชนันฮันจริงๆถึงสองอาทิตย์ที่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส เราได้ไปอยู่กับครูของเราจริงๆนี่แหละ <coughs> ครูบาอาจารย์เหล่านี้ คือคนดลใจของเราคือไอดอลของเรา ทำให้เราเป็นผู้เป็นคนเป็นตัวเป็นตนมาจนทุกวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันทำให้เรามีภาษาในการเผยแผ่ที่ไพเราะ คือเราเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ นะผมอ่านนิยายผมอ่านเรื่องสั้นผมรู้จักอาจารย์ชอเพราะกวี พอเห็นกวีท่านในพุทธจักรเนี่ย ทำให้เราคิดเสมอว่า กวีนิพนธ์เนี่ยมันช่วยคนได้มาก ท่านนั้นฮันนะท่านเขียนหนังสือมาเนี่ยคนไม่รู้จักท่านนะ แต่วันหนึ่งเมื่อท่านไปพูดที่สหประชาชาติแล้วท่านเขียนกลอนไปอ่าน โอ้ยฝรั่งประทับใจมาก Call me by my true name โปรดเรียกฉันด้วยนามอันแท้จริง ท่านเขียนอิทัปปัจจยตาเป็นภาษากวีฝรั่งเอาไปแปลทั้งโลก ตั้งแต่นั้นมาท่านรู้แล้วถ้าจะสื่อสารเรื่องสำคัญให้เขียนเป็นกวี ผมจำง่าย ใช่ไหม อย่างพระอาจารย์เขียนไว้เนี่ย เราต่างมีกันและกันในสรรสิ่ง เราต่างอิงองค์อื่นอีกหมื่นหมาย เราต่างถ้อยธำรงจึงทรงกายเราต่างคล้ายเป็นส่วนหนึ่งที่ถึงกัน โอ้บทนี้แปลไปสิบภาษาแล้วตอนนี้ เห็นไหมแท้ที่จริงเนื้อหามันคืออิทัปปัจจยตา สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีไง เออ แต่ถ้าเราเอามาพูดเป็นภาษาวัดคนไม่จำละ เราก็ปรับใหม่ นี่ซึ่งตรงนี้ได้มาจากท่านติชนัทฮัน ฉะนั้น นอกจากเรามีครูมีบาแล้วเนี่ย อ่านเยอะๆ อ่านให้หลากหลายแนวที่สุด